สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้นุ่นจะมาทำคลิปนะคะแรนดอมเนาะก่อนนอนคืนนี้นะคะเขาฝากมาบอกคุณว่าก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะไปดูคลิปนุ่นก็ขอนะคะนำเสนอแหวนนะคะอันนี้เป็นแหวนกังหันนะคะหมุนได้ด้วยนะคะ ได้ด้วยนะ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะแล้วก็จะมีแหวนโอมนะคะไหมทองนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะแหวนโอมล้อมเพชรนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทใครสนใจแอดไลน์นะคะมาสอบถามได้นะ หรือใครจะสนใจเหมาทั้งสามวงก็ได้นะคะ สามวงนี้ห้าร้อยแปดสิบเจ็ดบาทส่งฟรีนะคะถ้าใครอยากจะ บูชาทั้งสามวงนะคะทักไลน์ได้เลยนะคะถามว่าปกติเนี่ยทำไมนุ่นถึงไม่ได้ลดค่าส่งนะคะต้องขอประทานอภัยนะคะเพื่อนๆพี่ๆนะคะลูกดวงที่บอกว่าส่งฟรีได้ไหมเออสินค้าบางตัวค่ะนุ่นไม่สามารถส่งฟรีให้ได้จริงๆเนื่องจากว่านุ่นไม่ได้เออ ไม่ได้ขายเป็นเชิงพาณิชย์อะนะแล้วก็อาจจะมีกำไรนะคะห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทเนี่ยก็คือตั้งใจจะรวบรวมไปทำบุญนะคะบางส่วนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมติส่งฟรีก็คือเหมือนกับ ไม่ได้ไม่ได้เงินไปทำบุญด้วยแล้วก็ไม่ได้อะไรด้วยนะคะนุ่นแจ้งไว้ตรงนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูดวงนะคะ ก่อนนอนคืนนี้นะคะเขาฝากมาบอกเพื่อนๆว่าอะไร คืนนี้เขาฝากมาบอกคุณว่า บอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะบางคนน่ะซีเรียสไม่เอานะไม่เอาพลังงานซีเรียสนะคะ สับสนใช่ไหม เธอกำลังสับสนอะไรบางอย่างใช่ไหม เรื่องราวว่าเธอกำลังคิดว่าฉันมีคนอื่นหรือกำลังรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันเป็นรักสามเศร้าใช่หรือเปล่าหรือเธอ กำลังจะมีใครเข้ามาหรือกำลังจะตัดสินใจว่าจะไปต่อกับความรักความสัมพันธ์นี้ดีไหม เธอไม่แน่ใจใช่ไหมว่าฉันรักเธอหรือเปล่า เธอสับสนใช่ไหม เธอกำลังคิดว่าฉันใช่คนที่เธอไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาไหมใช่คนนี้หรือเปล่าเธอคิดมากในความสัมพันธ์เธอคิดว่าฉันอาจจะไม่ใช่คนที่เธอต้องการเธอกำลังนิ่งและถามกับตัวเองเธอกำลังทบทวนอย่างหนักว่า ฉันน่ะมีคนอื่นนอกจากเธอไหม ด้วยความที่เธออาจจะเข้าใจว่าฉันน่ะเป็นคนมีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะ มีตัวเลือกเยอะ เธอก็เลยไม่มั่นใจในตัวฉัน แล้วบวกกับด้วยระยะทางที่เรามีปัญหากัน หรือว่าระยะทางมันเป็นระยะทางไกลอ่ะ มันยิ่งทำให้เธอ ไม่มั่นใจในตัวฉันเข้าไปใหญ่ หรืออาจจะเป็นเรื่องของอายุที่เราแตกต่างกัน ไม่ว่าเธอจะอายุมากกว่าฉัน หรือฉันจะอายุมากกว่าเธอ ทำให้เธอเกิดความลังเลในความสัมพันธ์นี้ เธออย่าไปกลัวเลยนะ ทำตามสิ่งที่เธออยากทำ ทำตามหัวใจตัวเองเถอะ เหมือนกับเราร้องเพลงอะ ร้องเพลงไปเถอะ ร้องเพลงความรัก ร้องเพลงสนุกสนาน หรืออยู่ในบรรยากาศที่เธอมีความสุขเถอะ อย่าคิดว่าเธอจะต้องไปสู้รบกับใครเลย เธอไม่บางทีอ่ะ เธออาจจะรู้สึกว่าถ้าไปต่อกับฉัน เธอจะต้องเหนื่อยไปสู้กับคนอื่นๆ เธออย่าคิดอย่างนั้น เธอแทบจะไม่ได้เหนื่อย เพราะไปสู้รบกับใครเลย ก็เหมือนกับต้นไม้อ่ะ ถ้าฉันรักเธอ ฉันก็ดูแลเธอ ฉันก็เลือกเธอ ฉันก็ทนุถนอมเธอ ไม่จำเป็นที่เธอจะต้องไปแข่งแย่งชิงดีกับใคร อย่าสงสัยในตัวฉัน อย่าสงสัยในความรักของเรา เธอก็เหมือนบ้าน ที่แสนอบอุ่นของฉัน แล้วฉันจะอยากมีใครล่ะ เธอคือคนที่อบอุ่นและใช่ที่สุดสำหรับฉันแล้ว นี่คือข้อความก่อนนอนนะคะ ที่เขาฝากมาบอกคุณ เดี๋ยวเรามาดูตัวอักษรกันหน่อยดีกว่า ชื่อเล่นชื่อจริงนามแฝงนะคะ Facebook ไอ จี อะไรก็ได้นะ อ่ะเดี๋ยวนุ่นขอขยับไพ่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยว เราจะต้องมาดูธาตุด้วยนะคะ มีตัว O ค่ะ มีตัว D มีตัว H นะคะ มีตัว B มีตัว Q อมีตัวมอม้า เอ่อ นอนหนูค่ะ ตัวนอนหนูเนาะ มีตัวขอขวด มีตัว ถอฐานนะคะ แล้วมีเลขแปดนะคะ เดือนแปดนะคะ หรืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเลขแปดนะคะ เอ่อ ธาตุนะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ราศีพฤษภนะคะ ราศีมีน ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เกิดวันจันทร์อังคารนะคะ จันทร์อังคารพุธนะคะ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ทั้งเจ็ดวันเลยนะคะ ประมาณนี้ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์นะคะ หรือใครจะสอบถามนะคะ บูชาสิ่งอของเครื่องรางนะคะ หรือใครจะซื้อเจลมะขามป้อมนะคะ แอดไลน์หรือใครต้องการสนับสนุนช่องนะคะ คุณสามารถดูโฆษณาหรือสมัครสมาชิกได้นะคะ ซึ่ง นุ่นเพิ่งสุ่มแจกรางวัลผู้โชคดีสำหรับสมาชิกไปนะคะ ไปดูคลิปได้นะคะ ว่ามีรายชื่อของคุณหรือเปล่า คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย